เราจะเล่น Facebook 2 บัญชีใน iPad เครื่องเดียวทำยังไงไปดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะฮะ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น Facebook ทั้ง 2 บัญชีนะครับ หลายๆคนอาจจะมี Facebook 2 บัญชีแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็จะเล่นได้ทีละบัญชีก็คือต้องออกจากระบบก่อนแล้วก็เข้าระบบใหม่นะครับ หลายๆคนที่มี Facebook 2 บัญชีอาจจะเอาไว้ใช้ขายของบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะเอาไว้แบบว่าไปส่อง Facebook คนอื่นเงี้ยไม่อยากให้คนอื่นรู้อะไรประมาณนั้นนะไปคอมเมนต์ตามเพจต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมี Facebook 2 บัญชีได้นะครับ แต่ว่า เราจะไม่สามารถเล่นพร้อมกันในแอปเดียวได้นะครับ เราก็มีวิธีนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะเข้าออกระบบบ่อยๆนะครับ Facebook อันนึงก็เข้าบัญชีหนึ่งไว้ Facebook อีกอันนึงก็จะเข้าอีกบัญชีหนึ่งไว้ได้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับไม่ได้ยากนะครับ ปกติเราจะมี Facebook ตัวหลักอยู่แล้วนะครับ ก็คืออันนี้นะสมมุติว่าอันนี้นะที่เป็น Facebook ธรรมดาเนี่ยอันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหน้าหลักอยู่ที่ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Facebook ปกตินะครับ ซึ่งเราล็อกอินเข้าระบบเราก็เล่นของเราไป ปกติ ส่วน Facebook อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เป็นเขียนว่า Facebook 2 เนี่ยเราสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ โดยการเข้าไปที่ ตรงนี้นะฮะ Safari นะครับ แอป Safari ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอมันเข้ามาหน้านี้ปกติเราก็จะพิมพ์ search อะไร Google อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเราก็กดเพิ่มนะครับ กดบวกตรงนี้เข้าไปนะครับนี่ตรงที่เป็นรูปบวกตรงนี้นะฮะ เนี่ยที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย เรากดบวกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราพิมพ์เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Facebook นะครับ เราก็พิมพ์ไป FACE Facebook พอเราพิมพ์ Facebook เข้าไป หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินด้วยอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ก็คือใส่อีเมลเบอร์โทรแล้วก็รหัสของเราเข้าไป แล้วก็ใส่จุ๊บจุ๊บ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้าไปที่หน้า Facebook ทีนี้เวลาเราต้องการจะให้มันไปอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ คือเป็นโลโก้เหมือนหน้านี้ นี่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ แล้วก็มีลูกศรชี้ออกเนี่ยนะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น เพิ่มไปยังหน้าจอ Home นะครับ ตรงนี้เพิ่มไปยังหน้าจอ Home นะครับ เราก็กดบวกเข้าไปชึบ ทีนี้เราก็สามารถพิมพ์เลยว่าเราจะเป็น Facebook 1 Facebook 2 Facebook 3 อะไรก็ได้ แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งชื่อสมมุติผมตั้งชื่อว่า Facebook 3 แล้วกัน หลังจากนั้น ผมกดเพิ่มไปเลย เห็นไหมครับ จะมี Facebook ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วเป็นอันที่ 3 แบบนี้นะครับ ก็เป็นโลโก้ Facebook เราก็ได้รู้ไงว่าเราจะเข้า Facebook อันไหนประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นวิธีการเพิ่ม Facebook นะครับ ให้เรามี Facebook 2 อันนะครับ ในหน้าจอเดียวใน iPad นะครับ วิธีการนี้ก็สามารถใช้ได้กับ iPhone ได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thawornwadee creater ด้วยนะครับ ทำไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถามลงที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ หรืออยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะ สวัสดีครับ